Isuzu D-Max X Series MY 2026 ได้อะไรใหม่บ้าง ไปดูกัน นี่ครับ ชุดดีไซน์ทางด้านหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ สวยไม่สวยขอความเห็นด้วยสำหรับผม ผมบอกเลยว่ามันดูดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใหม่ตรงไหนอย่างไรบ้างนี่ครับ ดีไซน์พวกชุดนี้ครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ กระจังหน้าตรงนี้เป็นลายรังผึ้งใหม่ สีแดงเป็นแดงเลือดนกนะครับ ตัวนี้เป็นสีโลโก้เนี่ยเป็นสีแบบสีเลือดเลยนะครับ ตัวนี้ชุดใหม่ทั้งหมดนะนี่ และไฮไลท์ที่เขาเอามาซ่อนอันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆ กับเครื่องหมาย X X Series แล้วก็มีตัวสีแดง ด้านล่างนี้เป็น Kevlar ตรงนี้เป็น Kevlar นะครับ การใส่รายละเอียดเข้าไปเล็กๆ น้อยๆ ในหลายๆ จุดนะครับสำหรับเจ้าตัว X Series โฉม MY 2026 นะครับ นี่คือทางด้านหน้าที่เปลี่ยนล้อแม็กสีดำแล้วก็สลับโลโก้สีแดงนะครับนี่ชุดสเกิร์ตมาครบมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังมีการเปลี่ยนแปลงคือตัวโคมไฟชุดนี้ครับ โคมไฟเป็น clear lens ง่ายๆว่าเป็นสีขาวนะครับ และที่เป็นจุดใหญ่ใจความจะอยู่ที่สเกิร์ตด้านล่างตรงนี้ครับ สเกิร์ตล่างเนี่ยเป็น Kevlar นี่นะ เป็น Kevlar เป็นลาย Kevlar ผมขอใช้คำว่าลาย Kevlar แล้วกันนะครับ นี่พร้อมเส้นสายที่เป็นไฟสีแดงนะครับ ลายพวกนี้สีแดงสลับสีดำนะครับมีไฟสวยไม่สวยขอความเห็นด้วย แต่สำหรับผม ผมว่ามันดูวัยรุ่นขึ้นนะครับ ภายในห้องโดยสารล่ะเป็นยังไงบ้าง นี่ ห้องโดยสารขออนุญาตแบบนี้นี่ครับ เป็นสีดำสลับสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ กับดีไซน์ตามสไตล์ของ X Series เป็นเบาะผ้านะ ปักโลโก้คำว่า X นะครับ นี่เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะตัวนี้เป็นรุ่น Speed นะครับนี่ก็ X Series เนี่ยเขาเป็นตัวในสไตล์สปอร์ตนะครับ ก็จะมีการใช้โทนดำสลับแดง แต่แดงในที่นี้จะไม่แดงแบบแดงแดงจ๋าจะเป็นแดงสไตล์เหมือนแดงเลือดนกอะครับนี่ฮะตัวนี้เป็นแบบนี้ ส่วนหัวใจเป็น เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับ Max Force นะครับ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะ เหมือนเดิมนะครับ ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 5 ซึ่งก็จะมีเจ้านี่ครับ DPF นะครับ เป็นตัวกำจัดไอเสีย พละกำลังรวมสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ซึ่งเครื่องตัวนี้อธิบายไว้ตรงนี้เลยว่าเป็นเครื่องที่พัฒนามาจากเครื่อง 1.9 1.9 เดิมมีจุดอ่อนอะไรเขาเอามาพัฒนาปรับปรุงใหม่เป็นเครื่อง 2.2 ตัวนี้ครับ ซึ่งในแง่ของพละกำลังได้เพิ่มขึ้นมาจากเดิม 150 แรงม้าเป็น 163 แรงม้า แรงบิดเพิ่มอีก 50 นิวตันเมตร จาก 350 เป็น 400 นิวตันเมตรนะครับ เขาทำอะไรบ้าง เล่าไว้ตรงคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็เปลี่ยนเสื้อสูบ ฝาสูบ แหวน ลูกสูบ การสูบใหม่ทั้งหมดนะครับ ง่ายๆว่าโครงสร้างของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนใหม่ แต่อ้างอิงและพัฒนาจากตัว 1.9 นะ อะไหล่บางส่วนของ 1.9 สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องยนต์ 2.2 ใหม่ได้นะครับ ไม่ใช่ทุกชิ้นนะ บางชิ้นที่สามารถใช้งานได้ ก็สรุปสั้นๆง่ายๆ คือเครื่องที่พัฒนาดีขึ้นกว่าเดิม ในแง่ของพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิม และในแง่ของการปล่อยไอเสียก็ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะมันพัฒนาผ่านตัวไอเสียยูโร 5 นั่นเองครับนี่หัวใจตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 speed 6 speed นะครับ ส่วนถ้าเป็นเกียร์ออโต้คุณจะได้เกียร์ออโต้แบบ 8 speed นะครับนะซึ่งก็จะขับสนุกขึ้นกว่าเดิม อย่างชัดเจนขับเนียนขึ้นนะครับอ๋อและมีคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยว่ายังใช้ระบบตัวนี้อยู่ระบบหล่อเย็นแบบนี้นะครับ ก็บอกไว้เลยว่าตัวนี้เขามองว่าในแง่ของการบำรุงดูแลรักษาแบบนี้ประหยัดต้นทุนมากกว่า หมายถึงเราที่เป็นผู้ใช้งานเนี่ยครับในระยะยาวเนี่ยถ้ามีการเสียหรือการซ่อมบำรุงการเปลี่ยนอะไหล่พวกนี้การใช้หม้อน้ำแบบนี้ประหยัดกว่านะครับดูแล service อะไรเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่านะครับและอีกจุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะถามมานะครับก็ขออนุญาตเล่าไว้ตรงนี้ก็คือเรื่องของตัวฝาท้ายทำไมถึงยังไม่มีตัวล็อกไม่มีที่ล็อกฝาท้ายเพราะว่าแท้ถอดแท้ถอดเนี่ยคืออะไหล่ชิ้นนี้มักจะโดนแอบถอดไปได้ง่ายๆถ้าเราล็อกฝาท้ายได้เขาก็จะถอดตัวนี้ไม่ได้ถูกไหมครับอีซูซุทราบเรื่องแล้วและอยู่ในแผนการผลิตแล้วแต่เวลาที่เราจะสั่งอะไหล่สั่งผลิตรถรุ่นใหม่หรือใส่ออปชั่นเสริมเข้าไปเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับซึ่งตอนนี้ ยัง ไม่สามารถที่จะผลิตออกมาได้นะครับ เพราะทุกอย่างต้องผ่านซัพพลายเออร์ผ่านกระบวนการในการวางแผนในการผลิตตอนนี้เขาทราบแล้วและอยู่ในแผนแล้ว ก็คงใช้ระยะเวลาอีกประมาณหนึ่ง นะครับ คาดว่านะ อันนี้เป็นการเดาจากตัวผมเอง โฉมที่จะ minor change ใหญ่ ๆ อีกสักหนึ่งครั้ง รอบหน้าเราน่าจะได้เห็นตัวล็อกฝาท้ายแล้ว ซึ่งถือว่าเป็น pain point ของลูกค้า Isuzu ซึ่งทาง Isuzu ได้รับทราบข้อมูลตรงจุดนี้แล้วนะครับ ก็บอกไว้ตรงนี้ว่า โมเดลหน้าใช้คำว่าโมเดลหน้าไม่ได้ ต้องใช้คำว่าโฉมที่จะ minor change ครั้งใหญ่รอบหน้าที่ คาดว่าจะมีการปรับเพิ่มออปชันตัวนี้เข้ามานะครับ ก็มันจะช่วยให้ปลอดภัยสำหรับ ไฟท้ายที่จะไม่โดนขโมยนะ ก็บอกไว้ตรงนี้ว่าทาง ทีมงานของ Isuzu เขาทราบเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะครับ รอนิดนึงนะ ก็ เวลาที่วางแผนผลิตในโรงงานเนี่ยครับเขาไม่ได้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อย่างทันท่วงทีสมมติ วันนี้อยากจะเพิ่มออปชันนี้เพิ่มฟังก์ชันนี้ไม่ทำไม่ได้แบบนั้นง่าย ๆ อย่างนั้นนะครับ ต้องมีการสั่งซัพพลายเออร์ในการผลิต แล้วก็วางแผนผลิตชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ต้องใช้การพูดคุยในการเจรจากับซัพพลายเออร์กว่าจะได้อะไหล่ชิ้นนี้มาถูกไหมครับ แล้วก็พอจะใส่อะไหล่ชิ้นเนี้ยมันไม่ได้แค่อะไหล่ตัวล็อกอย่างเดียว มันหมายถึงตัวฝาท้ายทั้งชิ้นนะ ที่คุณจะต้องมีการปรับ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการคุยกับซัพพลายเออร์ในการคุยกับโรงงานเพื่อทำการประกอบ นะครับ เพราะในลายผลิตเนี่ยมันไม่ได้อยากใส่อะไรก็ใส่ได้นะ มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วถ้าจะเพิ่มแค่ออปชันเดียว ฟังก์ชันเดียว มันก็ดูไม่คุ้มค่าเวลาที่เราจะต้องมีการปรับลายผลิต อันนี้เราคุยกันในแง่ของธุรกิจ ในแง่ของต้นทุนการผลิตนะครับนะ ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับ Isuzu ตัว X Series ไอ้ที่พูดนี่พี่พูดเมื่อกี้เรื่องฝาท้ายนี่ของทุกรุ่นนะ แต่ X Series เนี่ยจริงๆมันปรับแค่เมื่อกี้นี้แหละนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ